กราบสวัสดีลูกค้า ISUZU เฮียมหงวนอุดรธานีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกันกับเซลล์ฮอตนะครับ ISUZU เฮียมหงวนนะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Smart Cab Highlander นะครับสีขาวไซบีเรียนเกรด LDA นะครับผม แต่งสวยๆให้เลยนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับ 1.9 นะครับ เกรด LDA เกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้ ตกแต่งให้เลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งเลย ตัวนี้จะเป็นแม็ก ใบพัด7ก้านนะครับผมยางฮีโร่ R11 นะครับ สีขาวไซบีเรียน คันนี้พร้อมจะไปส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตกแต่งเสร็จแล้วรอเลิกลูกค้าอยู่นะครับผม สวยงามมาก เลยครับผม พร้อมชุดแต่งนะครับจัดเต็มเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับโปรรับรถอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ กระจังหน้าเป็นตัว 2022 นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอก และไฟหน้า by Beam by LED นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running นะครับ มาดูภายในกันเลย ตัวนี้เป็น Smart Cab เปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทำการหุ้มเบาะนะครับหุ้มเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ LED ขนาด 7 นิ้วนะครับ เกียร์แมนนวล 6 สปีดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามได้เลยที่เซลล์ฮอต ISUZU เฮียมหงวนอุดรธานีนะครับ ได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0801694615 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามได้เลยที่ เซลล์ฮอต ISUZU เฮียมหงวน สาขาบ้านจันทร์อุดรธานีนะครับ เบอร์โทร 0801694615 นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ